หัวข้อที่จะบรรยายต่อไปก็คืออย่างไรเรียกว่าบรรลุธรรม ที่แท้จริง ต้องใช้คำว่าที่แท้จริงด้วยเพราะว่าปัจจุบันเนี้ย เรามีการบรรลุธรรมปลอมกันเยอะมาก เยอะมาก บรรลุธรรมเนี่ยที่แท้จริงก็จะต้องผ่าน ญาณสิบหกที่ แสดงไปเมื่อคืน แล้วก็ต้องผ่านสัมโพชฌงค์เจ็ด ที่แสดงเมื่อสักครู่นี้ มันมีระบบของมัน คล้ายๆกับเป็นหลักไม้อะว่าคุณจะต้องผ่านตรงนี้ตรงนี้ พระเจ้าก็บอกหลักให้หมดแล้ว แต่เราไม่สนใจนึกว่าเออมันเพียงแค่ปริยัติอยู่ในตำราเป็นภาษาบาลีไอ้ตรงนั้นเนี่ยโอเคเห็นด้วยว่าเป็นภาษาบาลีไม่ไม่จำเป็นแต่ว่าหลักการมันจะต้องผ่านอย่างน้อยจะต้องเห็นการเกิดดับ เมื่อเจริญสติ สติปัฏฐานสี่นะ เกิดญาณทัศนะแยกรูปนามได้เริ่มต้นก่อนเลย รู้ว่าไหนรูปอันไหนนาม มันจะรู้ขึ้นมาเองนะ รู้ด้วยญาณ เห็นการเกิดดับมากขึ้นมากขึ้น จนถึงญาณขั้นที่สิบเอ็ดสังขารุเปกขาญาณ จิตแยกออกมาตั้งมั่นเด็ดขาด เด็ดขาด เกิดสมาสมาธิในมรรคมีองค์แปด วางเฉยต่อกองสังขารทั้งปวง เห็นการเกิดดับของรูปนามขันธ์ห้าชัดแจ้งดุจตาเห็นรูปเนี่ยเราใช้คำพูดของบุตรด้วย จะไม่เคลือเคลือ อะไรเป๊กๆอะไรเงี้ย ไม่สลัวสลัวมันชัดมากเลยนะ ชัดมาก ดุจตาเห็นรูปอยู่เฉพาะหน้า เข้าสู่อนุโลมขันติญาณ ที่สอนไปเมื่อคืนขันติญาณอนุโลมขันติญาณคือจิตที่ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวคล้อยตาม ไปตามกองสังขารอารมณ์น้อยใหญ่ที่เกิดดับเองอยู่ไม่กลับไปเกิดโคตรภูญาณข้ามโคตรจากปุถุชนสู่อริยชน เราเกิดมรรคญาณผลญาณ ความเป็นอริยบุคคลหรือการบรรลุธรรมเริ่มที่ญาณขั้นที่สิบสี่ สิบห้าเป็นพระโสดาปัตติมรรค เริ่มต้นที่โสดาปัตติมรรคก่อนที่เรียกว่าสัมมัตตนิยาม จากนั้นโสดาปัตติผล หรือโสดาบันหนักภาคเพียรต่อก็จะบรรลุภูมิธรรมจนจบกิจในชาตินั้นหรือบางคนก็จบในขณะจิตนั้นเลยนี่การบรรลุธรรมต้องแบบนี้ เริ่มต้นจากการเห็นรูปนามตามความเป็นจริง ว่ามันไม่ใช่เรา เห็นในข้างในนะไม่ใช่คิดเอาว่าเห็น เห็นเห็นเป็นธาตุเห็นเป็นอะไรต่างๆเห็นมันแยกออกไปอ๋อมันไม่ใช่เราละ รูปไม่ใช่เรา แล้วก็เห็นเวทนาเห็นความยินดียินร้ายเกิดดับ เกิดดับมันจะเริ่มเห็นมากขึ้นมากเรื่อยมันจะมีสัญญาณก่อนอย่างที่ถามเมื่อเช้าอ่ะมันจะมีสัญญาณบอกเหตุก่อนก่อนที่จะเห็นธรรมมันจะเห็นพวกนี้มากขึ้นมากขึ้น พอเห็นแล้วเนี่ยพระเจ้าจึงบอกว่าให้พอกพูนความเห็น คือให้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆพอมากขึ้นเรื่อยๆจิตมันก็จะเป็นไง มันก็จะมีกำลัง ผละออกมาเห็นไหมเห็นมากขึ้นก็คือธรรมวิจยะ มากขึ้นมากขึ้นพอมีกำลังมากขึ้นปั๊บจิตมันผละมาตั้งมั่น ต้องหาพบความตั้งมั่นของจิตให้พบ เนี่ยที่ความตั้งมั่นของจิตตรงนี้แหละที่เรียกว่าจิตเดิมจิตดวงรู้นี่แหละ ที่ว่าผู้ใดพบจิตผู้นั้นพบธรรม พอจิตมันตั้งมั่นมันพบตัวมันแล้วว่าอ๋อจิตกับอารมณ์มันคนละอย่างกันมันตั้งมั่นมันก็เห็นว่ารูปนามขันธ์ห้าตรงนั้นเนี่ยไม่ใช่เรานี่หว่า มันก็ทำลายสักกายทิฏฐิในขณะจิตนั้น โสดาปัตติมรรคเนี่ยโคตรภูมิญาณเนี่ย ข้ามแล้วก็เกิดโสดาปัตติมรรคเกิดขึ้นตรงนี้ นี่เรียกว่าการบรรลุธรรมมันต้องผ่านตรงนี้นะ นั้นจิตระเบิด ว่างไม่ใช่จิตเข้าไปรวมไม่ใช่ ไม่ใช่ เยอะแยะนะสภาวะที่ปัจจุบันนี้ที่เข้าใจบรรลุธรรม จบแล้วอะไรเงี้ยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็มีอะไรเยอะแยะที่บางทีลูกศิษย์ส่งกลับบ้านมาลูกศิษย์ส่งคำสอนพระรูปนั้นรูปนี้มาบอกมันไม่ใช่ไม่ใช่บางทีก็เป็นแค่ความสงบเล็กๆน้อยๆจิตรวมอะไรเงี้ยบางทีก็เกิดความรู้พิเศษขึ้นมา เกิดญาณเห็นอะไรล่วงหน้าก็เข้าใจบรรลุธรรม มากมายสารพัดเกิดแสงสว่างวิปัสสนุปกิเลสอย่างเงี้ย จิตสว่าง ว่างอะไรเงี้ย มันว่างถ้าจิตว่างจริงจะว่างแล้วว่างเลย จะไม่กลับไปกลับมา ไม่ใช่วันนี้ว่างพรุ่งนี้ไม่ว่าง อ่ามันจะไม่กลับไปกลับมานั่นแหละ บางทีก็มีปิติบางทีก็ไปเอาอาการขนลุกขนพองมาเป็นการบรรลุธรรม มีบางบางที่เหมือนกันเราบรรลุแล้วนั่งแล้วตัวเบาลอย ยุบยับไปที่ตัว แค่ปิติเล็กๆแค่นั้นเอง จิตอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลย อ่า บางทีพวกนี้ลองถามกลับไปดีว่าจิตกับความคิดอย่างเดียวกันไหม แต่ก็นี่ยังยังรู้เลยไหม บางทีเขาคนที่บรรลุธรรมเขาก็เดียวกันความคิดก็คือจิตจบ คุณยังแยกจากความคิดไม่ได้ ไปอ่านหนังสือเราดิ วันพลิกโลกอ่ะ วันพลิกโลกความคิดมันแยกออกไปเลยนะมันเหมือนมีตาที่สามพอออกจากอาสนะไม่อาสนะเลยออกจากที่นอนอ่ะลุกขึ้นมามันเหมือนตาที่สามเปิด อ๋ออ๋อ เออคนรู้กันเนี่ย พระเจ้าจึงเรียกว่าดวงตาเห็นธรรม มันเหมือนตาที่สามมันเปิดนะ มันเปิดมาเห็นความคิด เห็นเห็นเวทนาสัญญาสังขารอยู่เป็นกอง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 เหมือนกองขนาดนี้ อยู่เป็นคนละกองคนละกอง ความคิดมันออกไปจิตกับความคิดแยกกันความคิดตรงนี้จิตอยู่ตรงนี้ ความคิดก็มาแล้วก็ไปเกิดดับแล้วก็เห็นตลอดเวลาตั้งแต่วันนั้นจนถึงถึงวันนี้ ไม่ใช่วันนี้ไม่เห็นแล้วไม่ใช่เห็นแล้วต้องเห็นเลย อ่าบรรลุแล้วต้องบรรลุเลยไม่ใช่กลับไปกลับมาอย่างเงี้ยแต่ความคิดมันออกไป มันเหมือนมีตาที่สามเปิดมันรู้สึกนั้นจริงนะเหมือนตามันเปิด จริงๆตามันเปิดตาในมันเปิดตั้งแต่ตอนที่เห็นแล้วล่ะแต่จะไม่ลืมตาไงแต่พอลืมตามันเออเหมือนตามันเปิดอีกอันหนึ่งมีตาที่สามขึ้นมาอ๋อ พระเจ้าจึงเรียกว่าดวงตาเห็นธรรม โกฏยะ มีดวงตาเห็นธรรมแล้วหนอ โสดาบันเนี่ยตรงนั้นเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้นะลำดับขั้นตอนการ บรรลุธรรมมันต้องมีสภาวะแบบนี้เสมอ ต้องหาความตั้งมั่นของจิตให้พบ ไม่ใช่มาถึงก็สมาธิละ แต่ก็ไม่เสียหายนะพอมาถึงสมาธิก็ก็ต้องย้อนกลับไปพิจารณากาย พิจารณาอารมณ์ขันธ์ห้าสุดท้ายก็ต้องใช้อนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ดีเป็นเครื่องมือ เพื่อทำให้จิตมันนิพพิทาวิราคะออกมาลำดับมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วลำดับการหลุดพ้นเนี่ยมันก็ต่อจากภาคนี้อีกทีหนึ่ง ลำดับการหลุดพ้นมันก็จะเป็น เกิด ยะถาภูตญาณทัศนะ เรียกว่าญาณที่เห็นรูปนามตามความเป็นจริงพระโสดาบันเห็นแล้วพอเห็นบ่อยๆเข้ามันก็เกิดนิพพิทา วิราคะ วิราคะคือความคลายจางคลาย นิพพิทาความเบื่อหน่ายเบื่อหน่ายคลายจาง ที่ธรรมพุทธาใช้บ่อยเบื่อหน่ายคลายจางพอมันคลายมาทีมันก็หลุดมาทีหลุดมาทีหลุดมาที แล้ววิมุตติไปดูดีลำดับการหลุดพ้นนะ ยะถาภูตญาณทัศนะนิพพิทาวิราคะแล้วก็วิมุตติหลุดพ้น จบกิจ นี่คือ การบรรลุธรรมแล้วก็การหลุดพ้น จะต้องเริ่มต้นจากสติปัฏฐานสี่ เดี๋ยวเราถึงใช้คำว่าเมื่อเจริญสติปัฏฐานสี่ คนที่บรรลุธรรมเรากลับไปดูว่าคุณเจริญอะไร สติหรือเปล่า บางทีเรียกว่าสติแต่ไม่ใช่สติ อย่างอานาปานสติทุกวันนี้แทบจะไม่ใช่สติเลยเพ่งลม โดยไม่รู้ตัว เราคิดว่าตรงนั้นคือสติ พอเพ่งลมจิตกับลมรวมกันก็สงบ เกิด ฌานสมาธิขึ้นมาชั้นบรรลุแล้ว
ขออนุญาตค่ะคือการเจริญสติปัฏฐานสี่ ตัวใดตัวหนึ่ง
ได้ตัวไหนก็ดึกหรือทำไปพร้อมกันก็ได้แล้วแต่เราพิจารณากายบ้างดูความยินดียินร้ายบ้าง อ่า คือทุกครั้งที่มันเกิดอ่ะ ในหลวงรัชกาลที่เก้าอ่ะเคยไปถาม หลวงปู่อะไรจะไม่ได้ว่า จะต้องพิจารณาไงหลวงปู่ก็ตอบว่าหลวงปู่ฟันมั้งตัวไหนชัดก็เอาตัวนั้นก่อน ตัวไหนชัดก็ตัวนั้นก่อนโทสะกำลังเกิดอย่าเพิ่งไปพิจารณามันชัดเอาโทสะก่อน แต่บางคนเอาไม่ไหวก็หนีไปพุทโธก็ไม่ว่ากัน แต่คุณอย่าลืมว่าคุณยังต้องกลับมาจัดการกับเขานะ โทสะ ตัวไหนชัดเอาตัวนั้นก่อนอย่างกินขนมความยินดีชัดเอาตัวนั้นก่อนนั่นคือนาทีทองเวลาเจ็บป่วยก็คือโอกาสทอง ทุกขเวทนาชัด ทุกขเวทนาชัดเอาตรงนั้นก่อนพิจารณามัน อยู่กับธรรมะเนี่ยมันจะเย็น อยู่กับโลกมันจะร้อนแต่ที่ทุกวันนี้เราไม่รู้สึกร้อนเพราะเราชินกับมัน เราชินกับมันไงแต่ถ้าเราออกมาได้เราจะรู้เราจะรู้สึกว่าโอ้นี่เราหลงอยู่มาตั้งไม่รู้กี่ล้านกัปมัน โสดาบันนี่จะเห็นละ จิตเขาจะเยือกเย็นละเขาจะไม่กลับไปอีกเลย เมื่อเราอยู่ในห้องห้องหนึ่งอ่ะมันร้อนมากเลยนะแต่เราก็ไม่รู้สึกมันร้อนมันชินวันหนึ่งเราหลุดจากร้อนห้องร้อนนั้นมาข้างนอกอากาศเย็นสบายโอ้โหฉันอยู่มาได้ไงวะ โลกมันร้อนนะ เนี่ยพอเราหลุดมาเนี่ย ขนาดยังไม่หลุดพ้นยัง เอาเราไปฆ่าให้ตายอ่ะเรายังยอมดีกว่ากลับเข้าไป เราไม่กลับโลกไม่ไม่กลับไปใช้ชีวิตที่มันลุ่มหลงเหมือนเมื่อก่อน กินเหล้ากินยาทุกวัน สมัยก่อนเที่ยวเตเฮฮาใช้ชีวิตไร้สาระ อีกไม่กลับอีกเลย แต่งานเลี้ยงก็ต้องไปอยู่ตามสังคมไปแต่เราก็ไม่กินเหล้าแต่แป๊บก็กลับ ตอนนี้ กินเหล้าเนี่ยไม่ไม่มีความคิดที่จะกินเลยนะ ไม่มีมันจะเป็นของมันเองโดยอัตโนมัติ
ท่านอาจารย์ การเล่นการพนันนี่คืออบายมุขส่วนหนึ่ง ถือว่าผิด
ไม่ผิดศีล แต่ก็เป็นอบายมุข ที่จะทำให้เราไปสู่อบายภูมิได้
เล่นหวยด้วยไหมคะอาจารย์
เล่นหวยใช่ แต่นี้ต้องดูนะบางคนเนี่ยก็ฉลาดนะเออเออฉันเล่นหวยถูก ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งฉันจะไป ทำบุญอ่าอันนี้ก็พอได้อยู่ยังมีกุศลจิต อ่าบางคนเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่อย่าไปว่าเขานะบางทีอ่ะ ก็อาจจะซื้อแล้วถูกแล้วฉันจะไปถวาย อ่าหมดเลยก็ได้อะไรเงี้ยไม่รู้จะทำบุญยังไงไงจะเอาเงินสามล้านวันนี้มันหาไม่ได้ก็ต้องเปิดทางให้โชค
พอลอตเตอรี่ถือว่าไม่ผิดศีลไหมคะ
ไม่มันเป็นอบายมุขอย่างเล่นการพนันก็ถือเป็นการพนันหนึ่งแต่ไม่ผิดศีล ศีลห้าครบเราไม่ได้ไปลักทรัพย์ใครเนี่ย ใช่ไหม เออ คนละเรื่องกันนะอบายมุขกับผิดศีลเนี่ย คนละเรื่องแต่แต่บางทีก็เป็นเรื่องเดียวกันอบายมุขบางอย่างก็ก็ผิดศีลก็ต้องดู
มีพระบางวัดนะคะ ท่านท่านบอกว่าทำบุญด้วยการซื้อลอตเตอรี่ แล้วเข้าวัด
เออดูเจตนาเป็นหลัก ดูเจตนาดูเจตนาไอ้ไอ้ไอ้บุญตรงเนี้ยผสมบาปเล็กน้อยผสมตัณหา เหมือนทำบุญแต่ได้ลอตเตอรี่กลับ เออ จิตที่จะทำบุญมีอยู่ถูกไหมตอนที่เราซื้อเราจะทำบุญ อ่าแต่ขณะเดียวกันเราได้ตัณหากลับ
ขายดีเลยค่ะ
ขายดีเลย เออก็เป็นกุศโลบายครับ
อาจารย์ขาหวยบนดินหวยใต้ดินหวยลาวอะไรนี้ก็อบายมุขเหมือนกันหมด
ใช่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 
ถ้าเลิกได้ก็ควรจะเลิกใช่ไหมคะ
ก็ควรก็ควร แต่ก็นั่นแหละบางคนก็ก็ อะไรนะ เปิดทางให้โชค เอาแต่ก็มีเจตนาไงเอาเงินไปทำบุญอย่างเงี้ย ก็อีกเรื่องนึง
อาจารย์คะแล้วโสดาบันนี่ยังเล่นอยู่ไหมคะ
โสดาบันเล่นไหมเหรอ ถ้าเขาเล่นเนี่ยเขาไม่เล่นแล้วนะเขาเล่นเพื่อจะรวยเนี่ยเขาไม่เล่นละ อ่าเขาไม่เล่นละโสดาบัน
แต่ยังเล่นได้ใช่ไหมคะ
เขาต้องดูว่าเจตนาก็คืออะไร เออ อ่าบางทีเนี่ยเราเราก็ซื้อนะบางทีขับรถไปเนี่ย เจอคนพิการอ่ะปั่นแดดร้อนอ่ะเราลงจอดรถไปซื้อแล้วไม่ต้องบางทีให้ตังค์ไปไม่ต้องถอน บางทีให้ตังค์อย่างเดียวเขาไม่เอา ก็ซื้อเขาอะไรเงี้ยซื้อ ซื้อมาก็ให้แม่ตรวจ มีที่ถูกเหมือนกันนะก็แจกจ่ายไปหมด แจกจ่าย
คือลอตเตอรี่นี่ถือว่าไม่ผิดแต่ว่าที่เขาเขาเล่นสองตัวสามตัวอย่างเงี้ยค่ะ ได้ยินอย่างเงี้ย
ใต้ดินอ่ะผิดกฎหมายไหมล่ะ ผิดกฎหมายเออนี่คำถามนี้แหลมคมนะ ผิดกฎหมายแต่ผิดศีลไหม เออไม่ผิดกฎหมายกับศีลบางทีมันมันคนละอันกัน พระโสดาบันก็มีศีลห้าที่มั่นคง แต่ความโลภก็ยังมี ยังละโลภไม่ได้ไงอนาถายังขายของเอากำไรเลยอนาถาก็แจกฟรีหมดดิ แต่ได้กำไรมาไปไหน ดูแลพระศาสนา ดูแลพระพุทธเจ้า นะ หรืออย่างพระอนาคามีอยู่องค์ในสายพุทธกาล เขาไม่ได้บวชเขายังขายของเลย เห็นไหมเอ้าทำไมพระอนาคามียังโลภไม่ใช่ เขาขายของใครจะมาซื้อก็ซื้อเขาวางเขาเรียกอะไรทำเป็นช่างปั้นหม้อวางหม้อไว้หน้าบ้านใครซื้อก็วางตังไว้ แล้วจะรู้ไหมใครมาหยิบหม้อไปแล้วไม่วางตังเขาก็ไม่ได้สนใจ แต่ก็ต้องทำอาชีพเพื่อเลี้ยงแม่ แม่ก็ป่วย อยู่องค์หนึ่งนาคามี ศีลห้ากับอบายมุขเนี่ยบางทีก็เรื่องเดียวบางทีคนละเรื่องกัน ก็จะ